นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังภันเต
อิมังภันเต
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเทตวาจา
ปฏิฆะเทตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวรกับทั้งบริวารนี้
ผ้ากฐินจีวรกับทั้งบริวารนี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแล้วจงกรานกฐิน
รับแล้วจงกรานกฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ อาตมาว่าในปีหน้าคงจะมาเยอะกว่านี้ ทางคณะสงฆ์ต้องเตรียมตั้งรับให้ดีกว่านี้ ให้กระชับให้รวดเร็วกว่านี้ นั้นปีนี้เป็น ต้นตัวอย่าง เป็นเหตุที่จะให้พิจารณาว่าคราวหน้า จะจัดให้วางผ้าเช่นไรดี จึงจะได้ไม่ใช้เวลานาน แต่ก็เข้าใจแบบที่คุณวิระได้กล่าว คำพูดที่น่าฟัง ไม่ต้องรีบร้อนอะไร ให้ใจเป็นบุญ อากาศภายนอกก็เย็น ไม่ได้ร้อน เราก็ทำใจเย็น ในการ ถวาย ผ้าหรือสิ่งของต่างเนี่ย ถวายด้วยใจ ทำใจให้สงบเย็น ถึงแม้ว่าจะใช้เวลา มากหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะทางคณะสงฆ์ก็ยินดี ญาติโยมก็มาเพื่องานบุญ เพราะนั้นไม่ให้อึดอัด ไม่ให้เดือดร้อนใจ ทำใจให้สงบเย็น สำรวมกายวาจาใจให้ดีนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้เป็นของทุกๆท่านโดยมีตัวแทนในการนำถวายดังต่อไปนี้ คุณกฤษดาแท้ประสาทสิทธิ์ คุณกวีไม้โตมะ คุณสุวรีเจนจิรวัฒนาและญาติมิตร คุณศรีวรีเฉลิมวงศาเวช คุณชนกฤดีสันติวราคม คุณทรงชัยโชติกประสาท คุณวิพัฒน์ธีระ สิริยังยืนและครอบครัว คุณอัมพันธ์ คุณสุมารัตน์ วิปรกสิทธิ์และครอบครัว คุณสุวณีเจนจิรวัฒนาและครอบครัว คุณเลือศักดิ์ คุณบิยดา สิรินิสาสกุล และญาติโยมพุทธบริษัททุกๆท่าน ได้พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์จะได้จำเพาะเจาะจงเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย ได้สั่งวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุทธาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแบบประการ มีปุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรที่จะกระทำกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอามิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแด่ท่านพระอาจารย์อัครเดช ถิรจิตโต พระราชพัชรมานิต เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้หากพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร โปรดทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์นี้ ถ้าเห็นสมควรแล้ว โปรดสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณีโช ติระโสยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ
สั
สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน
จัตตา
จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
กาเรสตันติสปัญญาวัฏัญญูวีตมัจฉรา
กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุราโหติทักขินา เยตตะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรติวา
นา
นาเตนะทักขินาโวนาเตปิปุญญาสภาคิโน ตัสมาตเตอปติวานจิโตยตาทินังมหาปรัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติ
สัพพพุทธานุภาเวนะ
สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุตเตชะสาชยสิทธิธนังราภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุชวันโนจะโภคังวุติจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต